เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์ เป็นเหตุทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 4 คนค่ะ
พลตำรวจตรีอภิชาติ ลังคะรองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรแม่สอดไปตรวจสอบอุบัติเหตุ รถยนต์ชนกันบริเวณถนนสายแม่สอดถึงริมเมย หน้าศูนย์อีซูซุเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอด มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนที่เกิดเหตุพบรถปิกอัพยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์สีขาว หมายเลขทะเบียนทผู้เฒ่าต่อเต่า 3517 กทม จอดอยู่กลางถนนในสภาพด้านหน้าขวามีร่องรอยเฉี่ยวชน ได้รับความเสียหาย มีนายอภิรักษ์คงสุภาพสิริอายุ 26 ปีเป็นคนขับ ยืนรอพบกับเจ้าหน้าที่ ใกล้กัน เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยพิทักษ์การและกู้ชีพกู้ภัยโรงพยาบาลแม่สอดอินเตอร์กำลังให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจำนวน 4 ราย คือ เด็กชายเก่งกล้าวงแก้วอายุ 3 ขวบครึ่งได้รับบาดเจ็บขาซ้ายหัก เด็กชายสุนิพนธ์วงแก้วอายุ 7 ขวบได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ และนายสุพลวงแก้วอายุ 13 ปีนอนสลบได้รับบาดเจ็บตามร่างกายหลายแห่ง กู้ภัยรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากนั้นรีบนำส่งยังโรงพยาบาล นอกจากนี้ยังพบกับนายสง่าวงแก้วอายุ 50 ปี เป็นคนขับขี่จักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ห่างไปราว 30 เมตร พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ามีโอสีแดงดำหมายเลขทะเบียนกไก่รอเรือวแหวน 304 ตากล้มคว่ำในสภาพได้รับความเสียหาย ใต้พื้นรถยังพบกระเป๋านักเรียนถูกทับอยู่ สอบสวนเบื้องต้น ทราบว่านายสง่าขับขี่รถจักรยานยนต์มีลูก2 คนหลาน1 คน นั่งซ้อนท้ายกันมารวม4 คนเพื่อจะไปส่งที่โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว ห่างไปราว 100 เมตร ขณะกำลังขับขี่อยู่เลนขวา ถูกรถปิกอัพมีนายอภิรักษ์ที่วิ่งตามหลังมา มีเพื่อนนั่งมารวม 8 คนพุ่งชนท้ายอย่างจัง จนรถจักรยานยนต์ถลายไปไกลกว่า 30 เมตร จนคนซ้อนท้ายทั้ง 4 คนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว